อยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกันผมให้อภัยแต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาภัสสุทธ์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราแล้วเราไม่ได้ยินแต่อยากให้รู้ว่าปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนายเมื่อคนคนพูดไม่จําหรอกคนพูดไม่จําหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจําได้แค่นั้นก็ได้แต่ในสิ่งที่เขาพูดคนฟังมันจําถ้าเขายอมรับตรงนี้ก็อย่าไปทําแบบนี้กับใครอีกฟังแล้วก็อย่าไป อย่าไปใส่ใส่สีใส่ไข่หนือออกไหมก็ควรก็ควรมีมารยาททางสังคมเอาจริงๆผมก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นใครตั้งแต่ไหนตะไลแล้วมีแต่ชาวเน็ตทั้งนั้นเลยนะพูดเออแต่ถ้าเกิดแบบเขาออกมาพูดเองว่าเป็นเขายอมรับเรื่องนั้นก็ก็โอเคที่ยอมรับที่ยอมรับเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็อยากแอบแอบบอกละกันเนาะแอบบอกเป็นกลางๆงเป็นมารยาททางสังคมละกันว่าเห็นเห็นเห็นเขาพูดว่า ทำไมไม่ยกหูโทรเคลียร์มารยาททางสังคมสมมุติว่ามีคนขายหมูกรอบแล้วไม่อร่อยอเราควรจะโทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยม,มันอร่อยเว้ยของอาร์ตมันอร่อยนะมไม่ใช่รอให้เขาโทรมาถามว่าเฮ้ยหมูกรอบอาร์ตอร่อยปะวะม,มันเป็นการแก้ตัวให้เขาในถ้าเกิดเราเราเรา,เราคิดว่าอะไรมันพูดในสิ่งที่ไม่รู้จริง อันนี้คือมารยาททางสังคมเฉยๆเร,เรื่องสิบกว่าปีที่พี่อาร์ตเจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมฮะไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างงี้ทางสัญญาชาวเน็ตต่างๆที่ที่ที่โยงไปหาอ่ะผมพูดในรายการหนึ่งว่ารายการพี่วูด,ดี้แล<อ>้วกันผมพูดเอกชื่อเลยว่าเป็นที่ทํางานที่ทํางานเก่าผมเลี่ยงคําว่าช่องสามเพราะผมยังเคารพและรักช่องสามอยู่ผมยังพูดตลอดว่าไม่มีช่องสามไม่มีอาร์ตพสุทไม่มีพี่กอบสุข ไม่มีอา์ัพสุตผมก็ยังรักและเคารพผู้ใหญ่ช่องสามอยู่อย่าเข้าใจผิดอย่าว่าเขา<ม>เขาอาจจะผู้ใหญ่อาจจะรับสารมาจากพนักงานบางคนหรือหรือศิลปินบางคนแค่นั้นทําให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีสมรรถภาพทางการแสดงที่พอจะรับงานณนะตรงนั้นได้<ม>และวันที่ผมออกผมก็บอกว่าผมขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอก ณนะทุกวันนี้ผมออกมาห้าปี<ะ>ผมว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าเด็กที่มาจากช่องสามไม่เคยโดนว่าเรื่องการทำงานมไม่เคยโดนว่าเรื่องการมาสายมผมออกมาจากช่องสามผมได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำหนึ่งรางวัลดาราศ,รรศราสรสุนทรทยจากเรื่องเนื้อในอของพี่ชอตอ,อันนี้ผมทำให้เห็นแล้วว่าคนที่มาจากช่องสามอย่างอาร์ตกสุดมไม่เคยทำความเสียาหายให้กับช่องแล้วผมก็ยังรอ วันที่ช่องสามเรียกผมกลับไปทํางานแล้วผมออกมาหาประสบการณ์ให้แล้วแล้วเรื่องที่พี่ก้องเขาพูดนะฮะเอาใช้คำว่าสาร,รภาพไปพี่ก้องบ,บอกว่าเขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียวรูปสัญญาว่ายังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรอรเรื่องนี้มันคาใจเราไหมฮะไม่ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกันยกโขห,หรือณนะตอนนั้นไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนก็เลยไม่ได้โทรหามันต้องมันต้องคิดทั้งสองแง่ มันต้องคิดทั้งสองแง่นะ,ะ,อะไอต้องบอกคิดทั้งสองแง่ทำไมถึงไม่โทรหาเอ๊ะหรือได้ยินมาเอ้าบอกเป็นเพื่อนกันเอ๊ะแล้วทำไมไม่โทรออแต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลต้อง,ง,งบอกงนี้ครับเอ่ออยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกันผมก็ไม่บอกว่าเป็นใครนะผมบอกว่าไม่ได้เป็นใครนะผมให้อภยัยคือคือตอนนี้สวดมนต์ภาวนา,าลแล้วอะให้อภัยแต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าคนที่เชื่อพระพุทธสูตรเขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราและเราไม่ได้ยิน ผมเก็บเรื่องน,นี้มาไม่ได้อยากทําร้ายใครไม่ได้อยากทําร้ายทั้งเพื่อนหรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผมไม่ได้อยากทําร้ายแต่อยากให้รู้ว่าปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนายเมื่อคนคนพูดไม่จําหรอก<ะ>คนพูดไม่จําหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจําได้แค่นั้นก็ได้แต่ในสิ่งที่เขาพูดคนฟังมันจําแล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามมันมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาไปนัดกันพูดมาหรอกนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอก คนที่พูดถึงผมผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่แต่ให้อภัยให้อภัยแล้วก็อย่าไปสร้างเวียนสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกแต่ไปคิดในรายการเหมือนตอนประโยคแรกที่อาร์พูดมันเหมือนก็คือว่าก็พอพี่กล้องออกมาพูดว่าอาจจะเป็นตัวเองพีก็บอกก็ก็เป็นเขาอย่างเงี้ยก็ยังก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าเอ๊ะเคยกินหมูกรอบยังยังแต่ถ้าเคยกินแล้วเขาก็จะบอกว่าเคยกินแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหมูกรอบอาร์ตพัสดุดปอนะ แต่ถ้าเกิดหมูก็หมูก็เพไปอนอาร์ตอร่อยเขาก็จะมั่นใจมั่นใจว่าว่าแบบดีนึกออกปะอันนี้คือคืออย่างที่บอกว่าถ้าเขายอมรับตรงนี้ก็อย่าไปทําแบบนี้กับใครอีกก็อย่าไปอย่าฟังฟังแล้วก็อย่าไปอย่าไปใส่ใส่สีใส่ไข่นึกออกไหมก็ควรก็ควรมีมารยาททางสังคมฟังแล้วก็โอเคฟังแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนกันถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ฟังแล้วก็โทรหาสิ ไม่ต้องรอปล่อยให้มันผ่านมาแล้วก็เอ๊ะใช่เปล่านะไม่งั้นเรื่องไม่จริงมันจะกลายเป็นเรื่องจริงทันทีสําหรับคนที่ฟังไม่อยากให้เป็นเรื่องเรื่องไม่จริงก็อย่าพูดอย่าพูดต่อหรืออย่าใส่สีใส่ใครอันนี้มีคนกลางเข้ามาเขี่ยแม่ในเมื่อรู้แล้วว่าบุคคลที่สเขาบอกว่ามีบุคคลที่สาดก็ที่บอกนะครับว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็อย่างที่บอกผมรู้แหละผมก็หมายถึงใครตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็บวชไปแล้วบวชแล้ววันที่บอกว่า ตอนนี้เขาก็รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเอ,อเขาคงคง6คง,งอะไรดีอะคงเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเราและเขาอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นเหยื่อนะ,ะทั้งเขาและเราเออทั้งทั้งทั้ง,ท,ง,ท,งทั้งเขาและเราทั้งเขาและเราหนึ่งไหมแต่มันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามหรือสามมันมีสี่ห้าหกเจ็ดซึ่งมาพูดให้เราฟัง แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้บอกเป็นเขาอยู่ดีนะยังไม่ได้บอกนะโอเคโอเคนะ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 อย่างการให้สัมภาษณ์พี่ก้องนั้นคือเขาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนครับสำหรับพี่อาร์นะคะพี่ก้องนี่คือตอนนี้วันนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะผมเพื่อนผมเยอะนะเพื่อนผมเยอะนะไม่ถึงมีหลายประเภทมีหลายประเภทอยากไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้กินเหล้าแล้วเมาหาเรื่องก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวแต่ถ้าเกิดคนนี้กิน กินเหล้าแล้วสนุกเฮฮาอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเที่ยวอ่าประมาณนั้นแต่พี่ก้องนี่ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะก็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 เพื่อนอ่าก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อนไปไหนก็เพื่อนจรนสูฮะเพื่อนไปแค่ไหนคะก็เพื่อนน้องวงการไงฮะอ๋อเพื่อนน้องวงการไงครับถามนะตอนนี้ที่เกิดเรื่องค่ะเขามีสายตรงหรือว่าอะไรมาเคลียร์ใจกับเราไหมไม่โทรหามา13ปีแล้วมั้งเพื่อนไม่โทรหากันเลยค่ะสิบสามปีนั่นน่ะสิงงงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไงไม่เข้าใจ หลังจากนี้สามารถเจอกันได้ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วว่าเอาโหสิให้คนที่พูดถึงผมเอาโหสแต่อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกนะมันไม่ดีเขาเรียกหน้าต่างมีหูประตูมีปากทุกคนใช่ไหมผมพูดถึงพิดอวัยนามีถูกไหมเออหน้าข่าวไปดูเออสัมพันธ์สัมโนนไหนวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลักจากที่กล้องให้ถภาเนาะเราก็จะมีการโหวตข้อข้ออย่าแฉก็ ไม่หรอกมันเห็นในเห็นในเวลาเวลาใครทําอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยชอบโยนแน่นเหลาไม่พอดีอ่านเห็นพอดีอ่านเห็นพอดีฮะก็เลยแบบเอปกติชวนไปไหนมาไหนก็แบบอยากไปออกกําลังกายอย่างเงี้ยอยากไปออกกําลังกายชวนไปออกกําลังกายไม่ว่างติดงานแต่กินหมูกรอบได้ไม่อ้วนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้รือออกไหมอะไรนะฮะไม่ได้แซ่ ครจะแซะแซะที่ไหนไม่มีเออตั้งแต่ต่างฝ่ายต่งางออกมาพูดเนี่ยค,คือมันค่อนข้าง,างชัดเจนแล้วแหละแ,แล้วพี่มีคนกลางอะไรเขา,เข,าเข้ามาคุยหรือเป็นมีผู้ใหญ่เข้ามาแบบเฮ้ยเข้าใจออไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีนะทุกวันนี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่นะออพี่กอบนะคะพี่กอบยิงเขาก็สนิททั้งสองฝ่ายเนาะพี่กอบสุกยกไว้บนพานฮะออไม่ยุ่งดารมาม่าใดๆทั้งสิ้นฮะพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบสุกจะไม่ยุ่งจะไม่ยุ่งเลยว่าว่า ว่าว่าเขายังไงเป็นอะไรมีแต่ตักเตือนให้เราให้เราทําตัวดีแล้วอย่าทําตัวทําตัวให้เหมือนตอนที่เขาสอนได้เล่นอยู่กับเขาแกออกมาจากช่องแกก็ควรทําตัวดีก็ถึงบอกไงว่าผมตอนนี้ผมออกมาฝึกวิทยายุทธ์ละรอวันที่ช่องเห็นสมรรถภาพการแสดงของผมอยากกลับไปเล่นนะฮะอยากกลับไปเล่นแต่ถ้ายังเห็นว่าผมดีไม่พอเดี๋ยวจะทําให้ดีขึ้นไปอีกแต่ขอา่ามว่าพี่อาร์กับทางช่องเองก็คือ ไม่ได้ผิดใจครับมมมไม่ได้มไ,ไ,มไม่ได้ผิดใจแต่แค่วันนั้นเราพูดด้วยความเราพูดด้วยความอัดอั้นของเด็กคนหนึ่งที่เราอยากเราอยากเล่นบทนี้แต่มันไม่เคยได้เล่นแค่นั้นเองเราก็เลยแบบ i, เฮ้ยว่าเรามีของพอสมควรแค่นั้นเองอย่าอย่าแบบอย่าว่าผู้ใหญ่ยังรักและเคารพเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าแค่แค่ไม่ได้ไปหา แค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังเห็นตลอดเวลาว่าผมจะไม่เคยว่าช่องใดใทั้งสิน้นวันนั้นแค่พูดพูดที่ออกไปในรายการพูดแค่ว่าอยากให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตสุดไม่ได้พูดถึงแล้วอาจจะไม่รู้รอ,อาร์ตก็มีเพื่อนเยอะอไม่ใช่ไม่มีเพื่อนอแค่นั้นเองค่ะพี่อาร์ตเรื่องนี้พี่อาร์ตจะให้มันจบยังไงจบแล้วครับผมบอกแล้วโอโหสิศีกมให้โอโหสิศีกมให้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่ามาอย่าอย่าก่อกรรมกันอีกละกันแค่นั้นเองกลับไม่ได้กลับผมนะ กับทุกคนกับทุกคนเลยอย่าทําแบบนี้อีกเราก็เห็นแบบเพื่อนเราละกันยังไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่าอย่าใช้ความสนิทคอมเมนต์ไปอะไรคนอื่นเขาเนียออกไหมให้ให้เกียรติเขานิดนึงให้นิดนึงหรือว่าจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับไม่เราอันนี้เราเราเราเห็นข่าวเราก็เลยเตือนเตือนในฐานะเพื่อนคนหนึ่งในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมวงการเพื่อนร่วมวงการคนหนึ่งแค่นั้นครับ